มากินไอติมครับวันนี้ วันนี้วันคู่เนาะ
ชาเออเกแล้วก็เป็นชานมค่ะ
อืม
เอาอะไร
เนี่ยวันเธอเธอเอาไหมอันนี้มัทฉะมัทฉะหรือทูโทน
เออ เยเย เยเล็กเอาอะไร
เราอยากได้น้ำแต่กำลังมองดูอยู่แต่
ดูดิ
วันนั้นพี่แหม่มสั่งอะไรนะพีชหรืออะไรสักอย่างนะ อร่อยดี
มะลิป่ะ
ชาพีชใช่ไหม
จะมีนี่ค่ะลูกค้าพีชมะลิเลมอนกับชามะลิ yellow peach ค่ะ
น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าเอาเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ
หวานปกตินะคะ
จ้า
ร้านปกติเหรอ
ใช่
โอเค
อยากเอา
ถั่วแดงมัทฉะนะคะ
จ้า
ได้
จะมีแยมสตรอเบอรี่ด้านบนรับไหมคะ
ทีมร้าน ไอชา บรรยากาศดีนะบรรยากาศดี ชื่อไอชา ไปเร็วจัง อ่านี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ซันเดย์ถั่วแดงครับ ไอศกรีมซันเดย์ถั่วแดง เราต้องการมาวันคู่เพราะเราอยากกินชาเขียว ข้างล่างก็เป็นถั่วแดงเนาะ
อืม
อันนั้นอะไร
โอ้มันไม่เปรี้ยวเหมือนพี่แหม่มวันนั้นต้องเป็นเลมอนอันสามสิบห้า
อันนี้ อันนี้เป็นอะไร
ชาพีช yellow วันนั้นกินของพี่แหม่มมันสดชื่น
อืมก็อร่อยนะ อันนี้อร่อยชาพีช yellow อันนี้เท่าไหร่นะสี่สิบบาทเนาะ อันนี้สี่สิบบาทอันนี้ก็สี่สิบบาทครับ ซันเดย์ ถั่วแดง
ซันเดย์มัทฉะถั่วแดง
ซันเดย์มัทฉะถั่วแดงแต่ไม่เอาแต่ไม่เอาสตรอเบอรี่เพราะมันเหมือนกับมันจะไม่เข้ากันไง อืม
ถ้าเป็นถั่วแดงบ้านเราเม็ดใหญ่
ต้องมาวันคู่เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้กินถั่วแดง <laughs> ไม่ใช่ถึงจะได้กินอ่า
มัทฉะ
ไอติมมัทฉะ ชาเขียว มาวันขี้ไม่ได้
มัทฉะก็มัทฉะ
ซันเดย์มัทฉะถั่วแดง อร่อยมากอร่อยมากอยากให้ลองชิมดู ไม่ได้เปอร์เซ็นต์อะไรกับเขาเลย แต่มาเกือบทุกวันคู่
เอาง่ายๆคือกินวันเว้นวัน
<laughs> กินวันเว้นวัน เพราะอยากกินมัทฉะ ราคาไม่แรงครับสี่สิบบาท ยอมรับเป็นคนชอบกินไอติมนะ แต่ชอบกินมัทฉะมากกว่าอร่อยมาก ทำงานมาเพื่อกิน ไอติมโดยเฉพาะครับ <laughs> เกี่ยงตับ
วันนี้ลุงไปกินก๋วยเตี๋ยว
เหมือนไม่พอครับไม่พอ เขาไม่เรียกกินครับที่บ้าน เรียกสวบ อันนี้หมดละ นี่สิบห้าบาทครับสิบห้าบาท นานๆได้มาทีครับวันคู่ อืม กินไหม กินอย่างเงี้ยลืมไอศครีมบางยี่ห้อไปเลย อืม แต่ถ้าคนอยากชอบความขม ซื้ออย่างนี้ขวสองโคนจะได้เยอะกว่า แต่อันนี้มันได้ถั่ว ได้ถั่วแดงมันก็ได้อาจจะแพงกว่า หน่อยนึงแต่ถ้าใครอยากจะกินแบบชา ชาเขียวอย่างเดียวอย่างเงี้ยสองอันก็สามสิบ อืม
ด้าน
อ๋อ
หน้า
อ๋อที่นี่ไม่มีกาแฟเลยอ๋อร้านนี้ไม่มีกาแฟเลยครับ
มีแต่ชานม ชานมไต้หวัน
มีแต่ชาแล้วก็ ไอติม
ไอศกรีม
นี่คือไม่ได้เน้นกาแฟครับเน้นเน้น เน้นไอติม
จริงๆอะเขาเคยชอบไลฟ์แบบนี้